พี่น้องฟังฟังเสียงพิณนะครับเสียงพิณหาวม้วนนะครับ มีเสียงพิณเหรอครับ เสียงพิณ เอาละครับพี่น้องอาจารย์ ดีดพิณเสียงพิณในเศร้าครับดนตรี เอาละครับ เอามาเบิ่งครับ ฟังเสียงพิณกันจังหน่อยครับอาจารย์ ยอดแล้วครับ มีเสียงพิณเสียงดนตรีพร้อมนะครับณสะพาน ทศมราชันนะครับ คุณก็เป็นเสียงแคนครับแล้วพาเบิ่งเสียงแคนนะคุณ คุณก็ยาวแคนทั้งคุณนะครับพี่น้องแล้วพาเดินขึ้นไปดู บรรยากาศข้างบนนะครับ ข้างบนจะมีเป่าแคนนะครับ เป่าแคนครับข้างบนนี่บรรยากาศเป่าแคนนะครับ ฟังเสียงพิณแล้วก็มาฟังเสียงแคนนะครับ บรรยากาศเสียงแคน อาจารย์ก็ยาวแคนนะครับพี่น้อง พาไป พาไปดูฟังเสียงแคนนะครับ เสียงพิณแล้วก็ฟังเสียงแคนดูบรรยากาศไปน้ำ ดูสวยงามครับ นี่ครับอาจารย์เป่าแคนนะครับ ฟังเสียงพิณแล้วก็ฟังเสียงแคนม้วนหลังที่เราบรรยากาศ บรรยากาศสะพาน ทศมราชันนะครับดูสวยงามครับพี่น้อง ดูบรรยากาศดูสวยๆ นะ ถ้าเบิ่งอาจารย์เป็นเงา เงาแค้นเหรอครับ ฟังดูอาจารย์เงาเสียงแค้นครับม้วนเหรอพี่น้อง โอ้ม่วนหลายครับพี่น้องถึงบ้าน ครับเสียงแค้นอาจารย์เงาทั้งฟ้อนเหรอครับ บรรยากาศนะครับ หายากนะครับบรรยากาศเสียงแคน ที่เมื่อนี้ สามวัฒนธรรมเสียงพิณเสียงแคนนะครับเริ่มหายากแล้วครับอยู่ไหนครับตอนนี้ก็มีพิณ ที่อาจารย์ เพิ่นได้เป่าแคนนะครับเมื่อคืนนี้ก็มารอบนึงแล้วครับวันนี้ก็มาเบิ่งเสียงแคนหาวพี่น้อง บรรยากาศเสียงพิณเสียงแคนหาว ยาวครับ เมื่อคืนนี้มีฝรั่งมาเต้นนะครับวันนี้ยังไม่ทันมานะ อาจจะขึ้นมาบ่ได้หรอกครับพี่น้อง สงสัยจะขึ้นมาไม่ไหวแล้วครับ เสียงพิณเสียงแคนล่ะพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศสะพานทศมราชัน เหลืออีกหนึ่งวันนะครับก็จะปิด ไม่ให้ขึ้นมาชมแล้วนะครับ ก็รองานวิ่ง มินิมาราธอนอย่างเดียวแหละครับ เอาละครับฟังเสียงหาวแล้วก็พาไปดูเสียงพิณต่อนะครับพี่น้องครับ เราไปดูเสียงพิณอยู่ด้านล่างนะครับพี่น้องไปเบิ่งสะพาน สวยงามครับสะพาน ทศมราชันนะครับสวยงามครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศสะพาน ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำครับพี่น้อง ทุกคนก็ทยอยขึ้นทยอยลงแล้วครับผู้ใดขึ้นมาแล้วก็ย่างลงแล้วครับ บรรยากาศครับ เอาละครับจะได้เดินกลับแล้วครับวันนี้ ได้เวลาเดินกลับแล้วนะครับ
ก็เปิดอ่ะ
ต้นลงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินกลับแล้ว มาเบิ่งอาจารย์ยาวพิณต่อแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับผม